ชายกับหญิงมีความสัมพันธ์แบบไหนกันนะ สวยขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึง และผู้ชายทำได้แค่เกาะเธอกินเท่านั้น
ผมไม่คาดเลยว่าเจียนหยานชี่จะตาต่ำและเลือกคนแบบนี้ เจียนหยานชี่เป็นที่สนใจของผู้ชายหลายคน ไอ้หนูนี่คงโชคร้ายมากในวันข้างหน้า
ชายกับหญิง มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนกันนะ อย่างหลิงคนนี้แอบร้ายนิดๆนะ ฉันทำงานร่วมกับคุณชู และฉันก็เลื่อมใสในตัวคุณชูมาก เธอสองคนทำงานด้วยกันเหรอ ร่วมงานแบบไหนกันล่ะ แน่นอนว่า
มันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอนี่ การร่วมงานของเราถือเป็นความลับทางการค้า เราจะบอกรายละเอียดให้คนนอกฟังได้ยังไง
ช่างมันเถอะ แต่ฉันอยากเตือนพี่สาว ว่ามีผู้ชายบางคนดูดี และข้างในอาจจะชั่วร้ายและโสมมมาก ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ บางทีเธอกำลังตัดสินคนอื่นผิด ฉันไม่รู้นะ ว่านายเข้าหาพี่เจียนได้ยังไง แต่นายทำให้ฉันดูถูกนาย ชูยี่ เพราะฉะนั้นทำตัวให้ดีล่ะ ทำไมฉันรู้สึกว่าหล่อนอิจฉาหน่อยๆ
มันไม่ใช่ความอิจฉา เธอไม่ต้องการให้ฉันมีความสุขกับผู้หญิงคนอื่น เพราะว่าฉันเคยเป็นแฟนเก่าเธอ
เธอเป็นแฟนเก่าคุณเหรอ
อาจารย์ชู คุณเป็นแฟนเก่าหยางหลิงเหรอ
ให้ตายสิ อึ้งไปเลย
เรื่องนั้น เรื่องบนเตียงเป็นไงบ้างอาจารย์
กลับไป แล้วไปทำการบ้านเพิ่มอีกสิบเท่า
ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับลูกศิษย์ดีจริงๆ
ดีงั้นเหรอ
เออ คุณชู ภาพยนตร์ของเราใกล้จะออกฉาย ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในรอบสิบปีของจีน
ดูเหมือนเธอจะเข้าใจผิดเรื่องการคุยโวนะ
อย่างไรก็ตามคราวนี้ ภาพยนตร์ของเราและฮอลลีวูดบล็อกบัสเตอร์ของแฟนเก่าคุณมีกำหนดฉายพร้อมกัน การปะทะกันระหว่างภาพยนตร์สองเรื่องกำลังจะเริ่มขึ้น
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ